กลับบ้านกัน พี่หนิงพี่อ้อกลับกันนะคะดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านไม่ได้เที่ยวไหนหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยค่ะ ว่าจะกลับบ้านเลยไว้เจอกันพรุ่งนี้
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายๆคนถามว่าเวลาเลิกงานแล้วหมู่แอ๋มคือฟ้าวเมือบ้านแท้ไปเล่นนำหมู่บ่อยากไปอยู่จ้าเฮามีคนรออยู่บ้านแล้ว
เว หมู่ บอ เอ้ย กลับบ้านพร้อมกัน <laughs> ไป
ไป
ไปเจอกันที่บ้านครับ บ๊ายบาย ไป
ไปตลาดมากำลังสิเมือบ้านหมู่เท่กับหมาน้อยสองโตพอดีค่ะเลยทักทายแหน่มาบ้านของกะหลายค่ะพี่น้องเสื้อทั้งผ้ากับข้าวถอดเกิบแล้วแล้วแอ๋มก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่จ้า
เห็น ก็ ครับ เสือ ทั้ง ถอด หมู วันนี้เราจะทำเมนู อะไรนะเธอทำหมูน้ำตกให้หมูเท่กินค่ะทุกคน เออ น้ำตก <laughs> นึ่งข้าวเองด้วยนะทุกคน แล้วหมูเท่ก็หม่าข้าวให้หนูแล้วนะคะ ต้องเอาข้าวใส่หวด เคยนึ่งคลิปที่แล้ว แล้วมันก็เละ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะรอดหรือเปล่าทุกคน มารอติดตาม นะคะ <laughs> อะไรนะ
อืม
ใส่ให้หน่อยดิ
บ่ใหม่หวดเนาะ
อืม
เออฉลาดเป็นเพื่อน
ระหว่างที่เรารอข้าวสุกหมู่แอ๋มก็สิมาหมักหมูจ้าพี่น้อง
ใช้น้ำหมักเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะย่างนะทุกคน ใช้ประมาณนี้ กลิ่นหอมมาก ใช้น้ำหมักตัวเดิมนะคะ ที่หนูเคยใช้ทุกคน สามารถไปสั่งซื้อได้เลย หอมปะ
หอม หอมมากมีแต่คนถามหา
ใช่ มีคนถามว่าใช้อะไรหมัก พี่ข้างห้องก็ถามว่าใช้อะไรหมัก เสร็จปุ๊บเราก็จะไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งรอข้าวสุกพอดี ที่รักขายให้หน่อย ว้าว
โหหอมมาก
แช่ตู้เย็นไว้ รอข้าวสุก เราจะมาหั่นผักรอค่ะทุกคน สาระแหน่ค่ะ แต่หนูต้องไปล้างก่อน เราได้ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ถามใคร ใส่อีกไหม จะได้หอมหอม โอเค
หมักหมูได้ที่แล้วหมู่แอ๋มก็สิเอาไปย่างค่ะพี่น้อง หอมบักอย่างคักเลยอะ
ไปใส่
เอ๊ะ
ไปใส่
จะขอเขา
ไปซื้อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย เล่าเหตุการณ์ให้ เอฟ ซี ฟังแหน่เป็นจังไง
หมูแอมมาเขาว่าถูก
ว้า
ไปมาเขาเจ้าวะเนี่ยโอ
ห้นูมีหลักฐานเดี๋ยวหนูจะเอาขึ้นให้ดูทุกคน แล้วหมูเทศก็หม่าข้าวให้หนูแล้วนะคะ ไม่มาเขาสวย
มาเขาเจ้าวะเนี่ย
ไปมาเขาเจ้าว่าอยู่หนึ่งมันคือบสุกจักเทือ พี่น้องผัวก็เลยได้ไปซื้อเลยค่ะ โอ้ยว่าสีแบบว่า <laughs> ฉันขออนุญาตหัวนะคะ
โอเคครับทานสบายเลย
อุ้ยสามีฉันทำไมน่ารักจังเลย
โอ้ยนั่นล่ะค่ะพี่น้องหมู่เทแล้วมาข้าวสวยค่ะ
บู
อาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดนะคะ <laughs> บ่เป็นหยังค่ะทุกอย่างมีทางออกเสมอซีอย่าบูลลี่หมู่เทเด้อจ้าบ้านใจกล้ามือใหม่ก็แบบนี้ล่ะค่ะอ่ะหมู่แอมกะสิเฮ็ดน้ำตกหมูเด้อค่ะย่างแล้วๆสิมาใส่หม้อคือเก่าค่ะพี่น้องพริกป่นข้าวคั่วบักนาวหอมแดงก็พริกสดนะคะ
ทุก เอฟ พ่อ ค่ะ กะ ใส่ แล้ว
เพราะว่าบ้านเราชอบกินเผ็ดมาก แล้วก็ใส่ผักค่ะ ใส่หอมสะระแหน่ผักชีมักแบบใดก็ใส่ไปเลยจ้าบ่มีผิดบ่มีถูกแซ่บๆแบบยั่วๆสาดจัดจ้านเด้อจ้า
ผู้ใด
เป็นตาแซ่บค่ะ เมนูนี่เฮ็ดง่ายแซ่บคักค่ะ
แซ่บ นี่
หน้าตาแบบเป็นตาแซ่บค่ะแล้วแล้วก็ไปเสิร์ฟหมู่เทกันจ้า
เฮ็ด
พร้อมแล้วเชิญรับประทานครับ
อ่ะ
เผ็ดป่ะนี่
ไม่เผ็ด
มื้อนี้มีกับข้าวอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียวซาวบาทจ้าแม่งก็กินส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องกินฟ้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อแม่นงานหลวงเด้อจ้างานลาดงานเจ้าของสดขายของซุมื้อก็ตัดคลิปเพื่อลงคลิปซุมื้อซุมื้อให้
กับ ยามแลง ฟ้าว บ่ งาน ไล่ แล้ว
เอฟ ซี เบิ่งเด้อจ้า คนถามว่าไผเป็นคนตัดคลิปให้หมู่แอมหมู่เทสิบ่มีผู้ใดดอกค่ะมีแต่เฮาสองคนนี่ล่ะค่ะซอยกันตัดซอยกันคิดคอนเทนต์ผู้ใดอยากให้แอมกับหมู่เทเฮ็ดคอนเทนต์แบบใดเม่นมาได้เลยเด้อจ้า
ผู้ใด มี ผู้ใด อย่า
ฟ้าวปัดไปบ่จบคลิปค่ะพี่น้อง
ยัง บ๊ายบาย
สมเกินสมโพธิขนาด
เอา
ของควยวะ
แหมพอแล้วถ้าเธออยากปรุงเลยก็ปรุงเลย
โอ้ทำนี่แหละแซ่บละนี่กินกิน
ปรุงไม่ก็ได้
บ่บ่แซ่บแล้วแซ่บแล้วโอ้ย
หาเมียไม่พร้อม